ยินดีต้อนรับสู่ช่อง All Game Area ครับวันนี้เราจะมาขับรถดับเพลิงนะครับ เพื่อไปดับไฟอีกแล้ว เอ้าชนอีกแล้วรถ ช่วงนี้ยังขับไม่คล่องนะ รถดับเพลิงของเราตอนนี้กำลังขับมุ่งหน้าชนรถตำรวจอีก ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปนะครับยังสถานที่เกิดเหตุนะ วิ่งไปตาม GPS นะครับผม มีเวลาเพียงนาที 40 เท่านั้นนะ โอ้นี่ไง รถดับเพลิงนี่สายดิฟนะ ขับเร็วอย่างเดียวนะครับผม ต้องรีบไปถึงที่เกิดเหตุให้เร็วๆนะ โอ้โห ตายแล้ว ชนมั่วหมดเลยคราวนี้ ขับรถต้องปลอดภัยนะครับผม ขับรถต้องปลอดภัย ดิฟครับ ดิฟ ดิฟไม่ดิฟมาวิ่งตรงไปก่อนครับ ตาม GPS เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวากันแล้ว เลี้ยวขวาเบรก โอ้โห ปะทะตึกนะครับ ขับรถอย่างนี้ไม่ดีนะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย ตอนนี้ต้องรีบไปที่เกิดเหตุครับ โอ้โห ด้วยความที่รีบไปครับ มันก็จะชนมั่วไปนิดนึง เลี้ยวซ้ายไป
Okay. Yeah.
เลี้ยวซ้ายแล้วก็วิ่งตรงไปทางขวาไหม ขึ้นไปทางนี้เลยครับ ซอกตึกไม่ใช่ถนนนะ แต่เราจะวิ่งไปตาม GPS เอาละ สงสัยจะหลงแล้วคราวนี้ ที่ไหนแล้วทีนี้ มองไม่เห็นควันเลย ใครมองเห็นกลุ่มควันช่วยบอกด้วยนะ ไม่รู้ว่าต้องไปดับไฟตึกหรือว่าไฟรถ เดี๋ยวออกทางนี้ดู อ้าวเจอแล้วครับผม โอ้มีรถคว่ำอยู่นะ1คัน สีขาวไฟกำลังไหม้เลยนะเนี่ย ฉีดน้ำก่อนช่วยฉีดน้ำหน่อย โอ้โหนอนหงายท้องเลยดูดิ สงสัยจะขับรถมาแรงมากเลยเนี่ย ต้องฉีดน้ำไกลๆนะเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวไฟสาดใส่ รถจะระเบิดหรือเปล่าวะเนี่ย ต้องขับปลอดภัยนะ ขับรถจะขับเร็วเห็นไหม ขับเร็วรถคว่ำเลยเห็นไหม ขับรถช้าๆนะ นี่โอ้รถคว่ำเลยนี่ โอ้ไฟไหม้อยู่ไหม้อยู่ข้างหลังเลย โอเคเรียบร้อยแล้ว รถดับเพลิงของเราดับไฟสนิทเรียบร้อยสำเร็จ